สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารบ้านๆ ครัว Janpen พาทานของแปลกค่ะ วันนี้เราไปแสวงหาค่ะ ต้องใช้คำว่าแสวงหา เพราะว่าก็หายากพอสมควรสำหรับต่างประเทศเนาะค่ะ ก็ไปได้ตั๊กแตนแช่ freezer ค่ะ อยู่ไกลจากที่พักพอสมควรแถวตลาดแม่โขง
วันนี้กินตั๊กแตนทอด
ก็หนึ่งแพ็คก็ประมาณ
นี่ครัว Janpen ทำตั๊กแตน
11 เหรียญก็ถือว่าแพงค่ะ 11 คูณ 30 กว่าก็ 300 กว่า ตั๊กแตนซื้อมา2ถุงกะว่าจะกินให้หายอยากค่ะ แต่ว่าพอเป็นของ
แซ่บ
freezer รสชาติก็จะไม่ได้เหมือน กินที่เมืองไทยอะนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีทานค่ะ ตั๊กแตน freezer มาหมักเกลือเรียบร้อยค่ะ ก็จะเตรียมแค่ เครื่อง ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงค่ะ เพื่อ ที่จะให้เขาเค็มขึ้นนิดนึง แล้วก็มี พริกไทยขาวลงไปค่ะ เพราะว่าอันนี้คือเขาน่าจะหมักเกลือไว้แล้ว ก็จะเอามาล้างก่อน ล้างเพราะว่าไม่รู้เขาใส่อะไรไปบ้างเนาะจ้ะ ก็นำมาคั่วค่ะ ก็หอมหวนชวนทานพอสมควรค่ะ ตั๊กแตนคั่ว
ตั๊กแตนจ้ากินตั๊กแตนทอด
ค่ะ ก็ นานๆกินทีค่ะ ก็เมนูนี้อาจจะหายากในต่างแดน แต่ก็ยังพอได้อยู่ โอชารสจะมีไหมก็ยังไม่ได้เหมือนเมืองไทยค่ะ ถ้าจะกินอาหารไทยก็จะต้องกลับไปกินที่เมืองไทย แต่ของอย่างที่ต่างประเทศที่ซีแอตเทิลเนี่ย ก็จะมีเป็นพวก freezer เป็นพวกของที่แช่แข็งไว้ แล้วก็เอามาทำ ก็ยังพอได้ทานกันอยู่ พอได้หายคิดถึงบ้านค่ะ แล้วก็ อาหารเราอาจจะรสชาติไม่เท่าไหร่ แต่เราก็ประดับจานให้
เสร็จแล้วตั๊กแตนทอดอาหารบ้านๆครัวเจ๊เพน
ดูดี ให้ น่าทานค่ะ อันนี้ลองชิมแล้ว
เสร็จแล้ว
ก็พอได้อยู่ค่ะ
กินได้
พอได้ รสชาติผ่านอยู่ค่ะ ตั๊กแตนทอด ค่ะ คั่ว หอมๆค่ะ ใส่เครื่องตะไคร้ใบมะกรูด พริกไทยขาว ค่ะ เติมลงไป ยังไว้ทานกับส้มตำค่ะ ส้มตำเผ็ดๆ เข้ากัน ก็พยายามจัดจานให้ดูน่าทานค่ะ บางทีอาหารของเราอาจจะรสชาติอาจจะยังไม่ถึงกับอร่อยมาก แต่ว่าการประดับตกแต่งจานก็ทำให้ ความอยากในการทานเรามีมากขึ้น ก็เลย พยายามจัดจานให้ดูดีค่ะ ครัว Janpen ก็เลยพยายามจัดจาน เพราะว่าตัวเองเป็นคนทำอาหาร เนื่องจากว่าเป็นคนอีสานก็อาจจะทำได้แต่แนวถนัดของบ้านตัวเอง ก็เลยอาหารอื่นๆที่ทำก็อาจจะรสชาติยังไม่ได้มาตรฐาน แต่ก็อาศัยการจัดจานให้ดูดีค่ะ ลองทำกันดูค่ะ